บังเอิญมีสองสามเรื่องที่จะนำมาพูดวันนี้นะฮะ ผมเองก็ เอาเรื่องคาใจก่อนนะครับที่จริง สองวันนี้วุ่นมากเลยไม่มีเวลาเลย ตั้งใจจะไปแจ้งความดำเนินคดีนายธนันทรนะครับ อันนี้แจ้งแน่นะครับแจ้งดำเนินคดีแน่หลังจากที่แจ้งดำเนินคดี คุณอนุชิตไปแล้วนะครับ สำหรับผมกับคุณอนุชิตเนี่ยเขาไปบวชตามที่ผมแนะนำผมก็ถือว่าผมอโหสิกรรม ให้นะครับไม่ติดใจค้างใจไม่ต้องไปคิดนะฮะ แต่ระหว่างตั้งแต่เกิดเหตุมาวันที่ยี่สิบ จนวันนี้วันที่สามสิบ สิบวันแล้วเนี่ย ผมมองว่าธนันทรกับ ไอ้คนที่ใช้ ไอ้นางฟ้า นางฟ้าเห็ดนางฟ้าเนี่ยนะฮะนางฟ้าซาตานเนี่ย ไม่ได้มีสำนึกเลย ไม่ได้มีสำนึกเลยนะครับ บางครั้งก็ออกมาพูดเสียงอ่อนว่า ท่านจะเอาให้ตายเลยเหรอ ตัวเราคนน้อยๆคนตัวน้อยๆ หนูเวลาจะหมิ่นประมาทคนด่าคนเนี่ย มันไม่เกี่ยวว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรอกเพราะว่ามีปากเหมือนกัน นะครับมันไม่ได้มาต่อยมวยกันนะครับ คุณมีสถานะเป็นชาวบ้านผมเป็น ข้าราชการเกษียณแล้วก็มีฐานะเป็นชาวบ้านมีหนึ่งหนึ่งเสียงเท่ากับท่านนะครับ แต่ท่านไม่เคยได้ ได้สำนึกเลย ไม่ได้มาออกไลฟ์ลงสื่อจะขอโทษด้วยความจริงใจ มีแต่แถข้าง ว่าด่าเขาไปครั้งด่าผม กับพรรคพวก คือ วันนั้นมีผม แล้วก็ท่านพลตำรวจตรีวิชัยและคุณหนุ่มกรรชัยท่านทนายท่านอัยการปรเมศและทนายแก้ว หนูด่าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาหมดเลย หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ เองอายุจะห้าสิบ ปีนี้แล้ว แล้วยังมาออกคลิปหลังสุดบอก หนูไม่กลับหรอกประเทศไทยอ่ะ หนูอยู่มาตั้งแต่อายุสิบเจ็ดแล้ว หนูอาจจะโกหกคนอื่นในโลกโซเชียลได้ แต่ผมรู้ว่าหนูพักซุกหัวนอนอยู่ที่ไหนที่ฮ่องกง หนูออกจากประเทศไทยไป เมื่อปีหกหนึ่งเนี่ยนะกลับมาทีก็มาพักสิบวันกลับมาทีก็มาพักห้าวันนะครับเดินทางออกสายการบินอะไรที่นั่งอะไร นะครับหนูไม่รู้หรอกถ้าผมไปแจ้งความปั้งเข้าไปเนี่ย ผมไม่สามารถอโหสิกรรมให้คุณได้เลย เพราะความผิดหมิ่นประมาท ลงในสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันไม่สามารถจะยอมความได้ โทษจำคุกห้าปีปรับสองแสนบาท หนูพูดจ๋องหองมากลูก หมายเรียกก็ให้ส่งนางฟ้าผมรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อพ่อชื่อแม่โคตรเง่าเหล่ากอคุณรู้หมด บ้านอยู่สมุทรปราการแพรกษา จะให้บอกชื่อจริงนามสกุลจริงไหม อวดดื้อถือดี ผมแจ้งความปั้งเขาออกหมายเรียกคุณสองครั้งไม่มาก็ออกหมายจับออกหมายจับผมก็จะไปแจ้งกรมกงสุลกระทรวงการต่างประเทศและไปที่สถานทูตว่าเป็นบุคคลต้องการตัว หนูออกไปเนี่ยผมก็ไม่อยากจะไปพูดเรื่องอาชีพหนูนะชีวิตหนูก็ลำบากแล้วแต่ปากดี นะ แล้วมันจะแก้ไขไม่ได้อีหนูเอ้ย มันจะแก้ไขไม่ได้ ยังมาพูดว่าไม่กลับหรอก ไปอยู่แต่อายุสิบเจ็ดก็โกหกมาชัดๆนะ นะ เองกลับมาเนี่ยนะ ผมไม่พูดข้อมูลให้มากกว่านี้คุณก็รู้ว่าผมรู้จริงหรือเปล่านะครับ ผมไม่อยากจะไปอะไรกับผู้หญิงอะนะ มันไม่ ไม่เหมาะสมเลยแต่ว่าปากหนูมันไม่สลดนะ เลยต้องดำเนินคดีเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลอื่นที่จะนึกจะด่าใครออกโซเชียล นะพอออกหมายเรียกหนูสองครั้งหนูไม่มาก็ออกหมายจับพอออกหมายจับไปดำเนินการหนูจะไปต่อวีซ่าที่สถานทูตฮ่องกงได้ แต่พาสปอร์ตหนูหมดอายุหนูก็ต้อง กลับมานะครับ ชีวิตหนูลำบาก ชีวิตหนูลำบากนะ ถ้าผมแจ้งความปั้งหรือท่านวิชัยแจ้งความหรือคุณหนุ่มแจ้งความหรือฟ้อง หนูแก้ไขไม่ได้แล้วนะอีหนู นี่ผมตัดผู้หญิงออกไปนะ มีการ จะไปปรึกษาทนายความให้ร่าง คำขอโทษ คนเราเนี่ยถ้าจะจริงใจนะมึงจะกราบก็ได้พูดก็ได้ปากยังมี นะ ไปปิดหน้าปิดตาใช้ user ปลอม ลอยอยู่ในโลกออนไลน์คิดว่าเขาไม่รู้ อีหนูเอ้ย นะนี่พูดเรื่องหนูนะ พาให้ผมไปเจริญภาวนาจิตผมก็ไม่นิ่ง นะครับจิตก็ไม่นิ่ง ฮ่องกงก็เหมือนประเทศไทยอ่ะ นะครับ มันมีกลุ่มที่ มีมาเฟีย มีกลุ่ม บุคคลที่ทำผิดกฎหมาย กลุ่มพวกนี้เขาถึงกันหมด เขาขอร้องกันหนูก็ไม่มีที่ยืนแล้ว นะครับหนูจะไปเป็นผีน้อยไงเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เป็นพรรคพวกกัน นะครับ หนูแจ้งถิ่นที่อยู่ว่าพักบ้านเลขที่นี้หนูแจ้งผิดเนี่ยตมเขาก็เคลียร์หนูแล้ว นะครับหนูไปอยู่กับนายจ้างคนนี้หนู ไปอยู่ผิดนายจ้างอีกคนนึง เขาก็จับหนูแล้ว มันไม่เข้าท่าหรอก ผมอึดอัดใจกับมึงนะอีหนู มันบี้มดตบยุงเนี่ยมันไม่ได้น่าภาคภูมิใจสำหรับผมหรอกแต่ถ้ายังปากดีก็ต้องให้รู้สำนึก นะครับ เนี่ยพูดเรื่องนี้จบไปดีกว่านะครับพาให้อารมณ์หงุดหงิดนะฮะ